ถีชีวิตชุมชนสร้างสรรค์นะคะ โครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี เพื่อมุ่งเน้นการสร้างคุณค่าทางการท่องเที่ยวยุคใหม่ค่ะ โดยกระจายโอกาสในการสร้างรายได้ไปสู่ชุมชนอย่างทั่วพัฒนาการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ แต่ยังคงรักษาจุดเด่นของขนบธรรมเนียมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งจะมีขึ้น ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สิบ อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาทนะคะ โดยภายในงานก็จะมีบูธจำหน่ายสินค้า ซึ่งแน่นอนค่ะ ทั้งในแถลงข่าววันนี้และในวันงานของเรานะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท และนี่คือการแสดงสรรหาพามาฟินนะคะ ขอบคุณนักแสดงของเราทุกท่านเลย ไม่รู้วันงาน
ก็ไป defend งบประมาณได้มาทำงานนี้ แล้วก็หลายๆอีกหลายๆงาน สิ่งหนึ่งต้องขอบคุณกันกรรมาธิการสภาแล้วรวมทั้งครม.ที่ให้งบประมาณนี้มาให้ทำงบนี้เป็นงบของแผนพัฒนาจังหวัดดำเนินการก็คือสำนักงานท่องเที่ยวจังหวัดเป็นคนดำเนินงานนะครับ ทีนี้สิ่งคำว่าเทศกาลอาหารอร่อยที่เราจัด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สี่ มีนานี้นะครับ ใน ห้า เอฟ ก็คือ Food นะครับ ซึ่งเป็นไปตามของเขาเรียก Soft Power คือเป็นอะไรที่สิ่งที่เป็นวัฒนธรรม แล้วก็ผลักดัน รวมทั้งการทำอาหารการขายให้ชาวบ้านได้เงิน ที่จะให้เกิดเศรษฐกิจฐานราก มีการท่องเที่ยวชุมชนทิ้งไว้นะครับ มันก็เหมือนกับเป็นการต่อลมหายใจเติมเงินในกระเป๋าที่ชัยนาทนะครับ ที่ท่านจะเจอก็คือมาพบก็คือหนึ่งมีหลายอากาศดี แต่ชัยนาทเราผมพูดเสมอนะ น่ารัก ถ้าถ้ามาชัยนาทท่านจะหลงรักชัยนาทเพราะคนชัยนาทดีนะครับ ท่านจะเห็นว่าเงินเทพนะ แต่กำเนิดเรียนจบถึงปริญญาโทมารับราชการ ผมเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด
ของตำรวจนะครับ ในเครื่องแบบนะครับ แล้วก็ตำรวจนอกเครื่องแบบ เดินในบริเวณงานนะครับ ตลอดนะครับ แล้วก็มีกล้อง ซี ซี ที วี ก็ไม่ไม่ใช่เป็นการสร้างปัญหาให้ให้ให้เราได้รับความกระทบนะครับ ก็อาจจะเป็นความปลอดภัยส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อ เป็นการนะครับตลอดจนชีวิตร่างกายของท่านนะครับให้ให้ปลอดภัยแล้วก็ให้ไร้กังวลในการเดินเที่ยวงานนะครับ
ค่ะ
อิ่มแล้วก็อร่อยแล้วก็สนุกสนานครับขอบคุณครับ
อ่านอกจากอิ่มอร่อยสนุกสนานนี้ต่างจังหวัดคนกรุงเทพบางทีมาเอ๊ะจะไปจอดตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะท่าน
เบื้องเบื้องต้นก็มีสนาม
นะครับท่านเห็นสนามกว้างๆเนี่ยนะครับรอบศาลากลาง
ค่ะ
ยันไปถึงถนนตรงชัยนรงค์นี้ทั้งหมดนะครับหรือถ้าหาก ท่านจะสะดวกก็คือไปจอดตรงถนนพรหมประเสริฐที่เป็นถนนคู่ขนานของถนนชัยนรงค์เนี่ยนะครับ ฝั่งนั้นแล้วก็เดินทะลุมานิดเดียวนะครับ
ค่ะ
เราจัดงานนกงานประจำจังหวัดที่ใหญ่กว่านี้ ยังมีที่จอดรถพอนะครับนั้น
นะคะร้านค้าคนในท้องถิ่นจนกระทั่งมาถึงปีนี้มีรายละเอียดแล้วก็ความเชื่อมโยงไปสู่ในเศรษฐกิจชุมชนยังไง
ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะและท่านรองทั้งสองท่านและท่านรองกรมน ผู้นำทุกท่านนะคะผู้หัวหน้าส่วนราชการและท่านปลัดจังหวัดค่ะ จริงๆจังหวัดชัยนาทเนี่ย สร้างความอบอุ่น ทั้งผู้นำชุมชน ทั้งเอกชนและทั้งราชการ
ย่อมเยาค่ะนะคะ จับต้องได้
อืม
นะคะ แล้วก็จะมีเหมือนการตรวจด้วยเนาะเรื่องของแบบเรื่องของเรียกว่าความปลอดภัยเรื่องอาหารนี้ด้วยด้วยนะคะค่ะในในปีนี้นะคะก็จัดนะคะจัดเรียกว่าห้าวันนะคะห้าวันห้าคืนนะคะก็ตั้งแต่ก็ในส่วนของมี
ค่ะ
food truck ด้วยนะคะสิบห้าคัน นะคะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมค่ะก็จะมีเรื่องของการเดินแฟชั่นนะคะ
ยิ้มและมือนะคะ ฝากการดีๆนี้ไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านที่รับประทานในงาน
ใช่ใช่ฮะทำให้สะดวกเนี่ยเถอเดินกินได้เลยแต่ลูกชิ้น
ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ
ใช้อะไรบ้าง
หนูชิมแล้วท่านขาบอก
มะนาวนิดนึง พริกไม่เอาฮะ ขิงหน่อยนึงแก้ลมนะครับ
เออคำนี้เกรงว่าน่าจะปิดไม่ได้นะคะท่าน
ซัดใช่ไหมฮะ <laughs> จัดนะแล้วก็เข้าปาก
ไม่ใช่บอกเมื่อกี้บอกว่าร้านนี้นี่เป็นแบบต้นตำรับเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ คือมันกลมกล่อมอ่ะถ้าใครเคยอยู่กรุงเทพ แล้วเคยไปกิน พริกแม่คำที่สวนลุมตอนเด็กๆนะ อันนี้คือแบบนั้นเลยผมคุยกับแม่ถนอมว่า มันรสชาติเด็กๆที่เคยกินที่กรุงเทพมากเลย มันครบมันครบมันกลมอ่ะมันอร่อยแล้วก็กุ้งแห้งเขาก็ดี
วัตถุดิบดีมีคุณภาพเพราะแม่บอกเลยว่าไม่อร่อย หาไม้ละสิบบาทค่าค่ากุ้งแห้งก็เกินแล้วค่ะค่าน้ำจิ้มค่าของ ไปกันต่อค่ะ อันนี้หนูกะว่าจะดิวซื้อแฟรนไชส์แล้วค่ะ King Avocado นะคะส นะคะอะโวคาโดแท้ๆแน่นอนเอานั้นเรามีความเด็ดดวงยังไงหนูต้องถามใครดีเลยเนี่ย ถามนี้ด้วยกัน
ร้านหนูไม่มีส่วนผสมของน้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็ไม่ใช้คอฟฟี่เมท
เออไม่มีนะจ๊ะคิมทุงเค็มเทียมนะจ๊ะอย่ามานะจ๊ะและ
สามสิบกรัม
อุ้ยเยอะนะคะ
ไม่ให้เกิน สองร้อย กรัมต่อครั้งเพราะว่า
ชื่อพี่เหมือนจริงแต่จับเงินแสนนะ
อ่า พี่เหมือนจ้าพี่
อย่าบอกว่าหน้าตาดีนะ ไม่ใช่นะฝีมือดี
เขาก็เคฟอะมันเป็นส่วนของให้ลงตัวถูกไหมครับ
มีทั้งเคฟนิ่มกับเคฟกรอบ
แล้วก็มีเคฟเย็นแล้วก็มี
จังหวัดชัยนาทที่เราพัฒนาสายพันธุ์
เลี้ยงที่ไหนเลี้ยงที่ไหน
เลี้ยงที่แพงนกยูงครับ ตอนนี้ก็สิบห้าบาท
ไม่ว่าอะไรจะขึ้นราคา
ก็สิบห้าบาทเท่าเดิมครับครับ
ขาดข้าวเหนียว ขาด
ข้าวเหนียวหุงแล้ว
ส่งท้ายด้านนี้ขนมเบื้องป้าอ้อยเจ้าเก่าสวัสดีค่ะ มาค่ะ อันนี้อันนี้ป้าอ้อยไหมจ๊ะจ้าป้าอ้อยอร่อย
มีทีเด็ดยังไงของเฟื่องนี่เป็นโบราณยังไง
ค่ะขอเรื่อง ก็ผู้ว่าคนเก่าไม่ให้ติดเตาค่ะ
แล้วจริงๆเตาถ่านเนี่ยคุมอุณหภูมิยากมากนะคะ ต้องมีคนความชำนาญสูงละเอียดเลย ค่ะ
ทำสดๆไม่ได้ไปซื้อ
เนี่ยป้าอ้อยเป็นคนพูดเองนะครับว่า รายได้กระจายถึงคนในชุมชนจริงๆ เพราะว่าทุกคนก็มาจากต่างพื้นที่มาขายในงานนี้ เป็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนภูมิใจนะครับว่างบประมาณที่เราจัดมาให้นะครับ ทาง ส่วนกลางจัดงบประมาณมาให้สำนักงบจัดงบประมาณมาให้เนี่ย มันเป็นเงินที่ต่อยอด ต่อบุญนะครับให้กับคนที่อยู่ในชุมชน ได้มีต่อลมหายใจเขา มีรายได้เพิ่มขึ้นมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างดีนะครับ หลายๆคนที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาสามารถจะมีลงหลักปักฐานในชีวิตของเขาได้จากการขายอาหารนี่แหละนะครับ นั้นท่านจะเห็นว่าฟู้ดหรืออาหารเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริงนะครับเพราะอะไรเพราะทุกคนต้องกินนะครับ แล้วก็เนื่องจากชัยนาทที่เรามาเตรียมงานวันนี้มันทั้งอร่อยด้วยและราคาสมเหตุผลเราอย่าเรียกว่าถูกแล้วกัน ราคาสมเหตุผลนั้นสิ่งที่ท่านเทียบกับจังหวัดใหญ่ๆกับจังหวัดเราเนี่ย ค่าครองชีพเราถูกมากนะครับงั้นเงินร้อยบาทของท่านน่ะเสียงมันดังกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนว่าสิ่งที่จะได้พบก็คือความน่ารักของคนชัยนาทนอกจากอาหารอร่อยแล้วความน่ารักของชัยนาทท่านจะประทับใจแล้วก็จะไม่ลืมชัยนาทนะครับขอให้มานะครับภายในห้าวันนี้นะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงสี่มีนา ครับ
สำหรับไฮไลท์ภายในงานนี้มีอะไรบ้างครับท่านในเรื่อง
ไฮไลท์แน่ๆคืออาหารอร่อยก่อนเพราะว่าเทศกาลอาหารอร่อยแล้วก็จะมี การแสดงดนตรีนะครับ แล้วก็ศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับ และที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือท่านจะได้กินข้าว ที่อร่อย อาหารอร่อยเขากับเจ้าพระยาที่สวยที่สุด มุมหนึ่งของประเทศไทย เพราะเจ้าพระยาที่อยู่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย เป็นเจ้าพระยาที่น้ำนิ่งและสะอาดและใสนะครับ ไม่มีคลื่น แล้วก็สวยที่สุด ยิ่งเฉพาะตอนเย็นๆที่พระอาทิตย์ตกแบบเมื่อกี้นะ สวยมากครับนั้นท่านได้สามอย่างคือ หนึ่งอาหารทางปากอร่อย สองหูท่านฟังดนตรีที่ไพเราะ สามคือตาท่านได้เห็นพระอาทิตย์ตกและเจ้าพระยาที่สวยที่สุดครับ